สวัสดีผู้ใฝ่ธรรมทุกท่าน ผู้มีปัญญาผู้ปรารถนาความพ้นทุกข์ ผู้ที่มาฝึกเพื่อพ้นทุกข์เป็นผู้ที่มีปัญญาแล้วนะคะ ถ้าไม่มีปัญญาก็ไม่คิดที่จะออกจากสังสารวัฏ วันนี้มาแนะนำวิธีการปฏิบัติที่ง่ายและได้ผลเร็ว คือการเดินลูดเชือก เชือกสัมผัสที่มือก็รู้สึก นี่เป็นการทวนกระแสของกิเลสนะคะ กิเลสคือความคิดที่มันพาไหลไป ไหลไปโดยที่เราไม่รู้สึกตัวว่ามันไหล นี่เรามาฝึกรู้สึกตัวให้เห็นความคิดที่มันไหลไป มันไม่ได้ยากเหมือนปลาแซลมอนว่ายทวนน้ำนะคะ หน้าที่ของปลาแซลมอน ไม่ว่าน้ำจะเชี่ยวแค่ไหน ไม่ว่าจะเจอกับอุปสรรคอะไร แม้ว่าจะต้องตายก็ต้องไปให้ถึงจุดหมาย เพื่อไปวางไข่ แต่เราฝึกสติไม่ได้ยากขนาดนั้นค่ะ ไม่ได้ยากเท่ากับปลาแซลมอนว่ายทวนน้ำ เราพยายามฝึกแค่ใหม่ๆ เพื่อให้มันรู้สึกตัว เพื่อให้สติมันตั้งมั่น การรู้สึกตัวไม่ได้ไปโฟกัสจุดใดจุดหนึ่ง มันรู้สึกตัวทั่วพร้อม รู้สึกตัวทั่วพร้อมหมายถึงรู้จุดไหนก็ได้ในร่างกาย มือสัมผัสที่เชือก ก็รู้สึกที่มือทั้งสองข้าง เท้าที่แตะพื้น ซ้ายขวาก็รู้สึก กระพริบตาก็รู้สึก หายใจก็รู้สึก กลืนน้ำลายก็รู้สึก ท้องพองยุบก็รู้สึก เชือกที่ลูดไปก็รู้สึกที่มือ สัมผัสตรงไหนรู้สึกตรงนั้น ให้มันวนอยู่ในกาย ให้มันวนอยู่ในร่างกายเรา ลูดไปเรื่อยๆ ก็รู้สึกไปเรื่อยๆ รู้สึกเฉยๆ หมายถึงรู้สึกเบาๆ รู้สึกแบบไม่เน้น ไม่เพ่ง ไม่จ้อง ไม่ไปโฟกัส ถ้าไปเพ่งไปจ้องมันจะหนัก มันจะหน่วงหน่วง มันจะตึงๆ เพราะฉะนั้นรู้เฉยๆ ลูดไปก็รู้สึกไป มนุษย์ยังไม่ตายนะคะ รู้สึกได้ทุกคนค่ะ ลองทำดูนะคะ ลองเอาไปฝึกดู ใครที่มีสถานที่ มีต้นไม้ก็เอาเชือกไปผูกกับต้นไม้ แล้วก็ลองเดินดูนะคะ ลองลูดดู ลองปฏิบัติดู มันต้องลงมือทำนะคะ ไม่ใช่ดูเฉยๆแล้วไม่ปฏิบัติ ดูเฉยๆไม่ปฏิบัติมันไม่ได้ประโยชน์นะคะ ใหม่ๆต้องทวนกระแสของกิเลสก่อนนะคะ รู้สึกตัวให้เป็น รู้สึกให้ความรู้สึกให้มันวนอยู่ที่ร่างกาย ไม่ให้มันออกไปไหน ถ้ามันออกไปเราจะเห็นว่ามันออกไป ถ้าเราเดินแบบนี้เราจะเห็นความคิดตัวเองได้เร็ว พอมันแวบไปคิดเราจะเห็นละ เพราะขณะที่ไปคิด เราลืมรู้สึกตัว ในขณะที่เรารู้สึกตัว เราจะไม่ได้คิด ความคิดมันจะไม่ได้ทำงาน เรารู้สึกตัวไปเรื่อยๆ สัมผัสเชือกก็รู้ สัมผัสพื้นก็รู้ กระพริบตาก็รู้ รู้สึกว่าตัวเองกระพริบตา รู้สึกว่าตัวเองหายใจอยู่ รู้สึกว่าตัวเองกลืนน้ำลาย รู้สึกมือทั้งสองข้างที่มันลูดไปสัมผัสไป เท้าแตะพื้นทั้งสองข้างก็รู้สึก หายใจก็รู้สึก ท้องพองยุบก็รู้สึก กลืนน้ำลายก็รู้สึก ตากระพริบก็รู้สึก มือสัมผัสเชือกลูดเชือกไปก็รู้สึก เท้าแตะพื้นก็รู้สึก รู้สึกไปตลอดทาง มันมีแต่ความรู้สึกไปตลอดเลยนะคะ ถ้าเราแอบไปคิด ความคิดมันแวบไปคิด เราจะเห็นมันทันที ในขณะที่เราลูดไปเรื่อยๆ สัมผัสไปเรื่อยๆ รู้สึกตัวไปเรื่อยๆ รู้สึกไปเบาๆ ไม่ต้องไปโฟกัส ไม่ต้องเพ่ง ไม่ต้องจ้อง ไม่ต้องไปเน้น ไม่ต้องไปอะไรทั้งนั้นนะคะ แค่สัมผัสเดินไปก็รู้ไป มันเดินไปมันลูดไปเฉยๆ มันก็รู้ได้ค่ะ รู้โดยที่ไม่ต้องไปคิด ไม่ต้องไปอะไรทั้งนั้น รู้แบบรู้ไปเฉยๆ มือจับอะไรมันก็ต้องรู้ สัมผัสอะไรมันก็ต้องรู้ ถ้าไม่รู้ก็คือตายแล้วค่ะ ฝึกไปแบบนี้เรื่อยๆนะคะ ลองไปทำดู สำหรับคนที่มีต้นไม้มีอะไรก็ผูกได้ เดินสัมผัสไปก็รู้ ลูดไป มือลูดเชือกไป มันไม่มีใครหรอกค่ะ ที่มันจะรู้สึกไม่ได้มันรู้สึกได้ เท้าแตะพื้นก็รู้สึกไป กลืนน้ำลายก็รู้สึก มันรู้สึก มันสะเทือนที่ร่างกายค่ะ มันสัมผัสอะไรมันก็รู้สึก กระพริบตามันก็รู้สึก มันรู้สึกที่ลมหายใจ รู้สึกที่กลืนน้ำลาย รู้สึกที่มือ รู้สึกที่เท้า รู้สึกไปเรื่อยๆ ลูดไปก็รู้สึกไป รู้สึกไป ลองไปทำดูนะคะ ถ้าบางคนฟังแล้วมันรู้สึกไม่ได้ ต้องไปทำนะคะ ไม่จำเป็นจะต้องไปผูกเชือกเยอะหรือผูกเชือกไกลหรืออะไรก็ได้ มันลองเอาเชือกมาผูกแล้วมันก็ลองเอามือลูดดูมันก็รู้แล้วค่ะ ต้องลองนะคะ ถ้าไม่ลองไม่รู้ดูเฉยๆมันไม่ได้อะไรนะคะ ดูแล้วต้องไปทำ การปฏิบัติไม่ได้อยู่ที่คนสอนนะคะ มันอยู่ที่คนลงมือทำ ถ้าลงมือทำมันถึงจะได้นะคะ ดูเฉยๆไม่ได้ประโยชน์นะคะ ลงมือทำ ฟังอย่างเข้าใจแล้วไปลงมือปฏิบัติ ธรรมะมันไม่ใช่เรื่องของตัวหนังสือ ไม่ใช่เรื่องของความจำนะคะ ธรรมะเป็นเรื่องที่อยู่กับกายกับใจเรานี่แหละค่ะ เมื่อแจ้งที่กาย แจ้งที่ใจ ทุกอย่างมันก็ไม่มีอะไร นิพพานมันอยู่ในจิตในใจเรานะคะ นิพพานมันไม่ได้อยู่ที่อื่น เรารู้สึกกายให้มันเป็นก่อน สติมาตั้งมั่นที่กายให้มันได้ก่อน นี่เป็นวิธีการฝึกเบื้องต้น รู้สึกที่กายให้เป็น แค่ลูดไปมันก็รู้สึกได้แล้วค่ะ ลูดไปรู้สึกไป เดินไปสัมผัสไปรู้สึกไป รู้สึกที่กาย ในขณะที่เรารู้สึก ให้เราสังเกตว่าเราไม่ได้คิดอะไรเลย นั่นแหละค่ะ ในขณะที่เรารู้สึกความโลภความโกรธความหลงมันไม่มีหรอกค่ะ เพราะเรารู้สึกตัว เราจึงไม่มีอารมณ์โลภโกรธหลง เพราะความคิดไม่ได้ไปทำงาน ไม่ได้ไปปรุงแต่ง มันจึงไม่เกิดความรู้สึก เรารู้สึก ที่กาย สติตั้งมั่นที่กาย ความคิดปรุงแต่งไม่ได้ทำงานนะคะ กิเลสเกิดจากความคิดปรุงแต่ง รู้สึกก็รู้สึกไปเบาๆ มือลูดไปก็รู้สึก เชือกนี่ก็คือไม่ต้องไปตั้งชื่อนะว่าเรารู้สึกกับเชือก รู้สึกมือสัมผัสเชือกนี่ไม่ต้องนะคะ รู้เฉยๆ สัมผัสก็สัมผัสไป รู้ก็รู้ไป รู้เบาๆ รู้แบบไม่ต้องไปเน้น รู้แบบไม่ต้องจ้อง ไม่ต้องเพ่ง ไม่ต้องโฟกัส ไม่ต้องอะไรทั้งนั้น รู้เฉยๆ รู้แบบ มือไปโดนอะไรมันสักๆ โดนเชือกสักๆ เราก็แค่รู้สึกไป มันสัมผัสลูดไปก็รู้สึกไป มันไม่ได้ยากนะคะ มันตั้งใจหรือเปล่าแค่นั้น ผู้ปฏิบัติมีความภาคเพียรมีอิทธิบาทสี่แค่ไหน อย่าลืมนะคะ ไม่ได้ยากเหมือนปลาแซลมอนว่ายทวนน้ำ เราไม่ต้องทวนขนาดนั้น เราไม่ต้องเอาชีวิตเป็นเดิมพัน เอาชีวิตเข้าแลกขนาดนั้น การฝึกสติมันง่ายนะคะ การปฏิบัติธรรมมันไม่ได้ยาก การเข้าถึงความจริงมันก็ไม่ได้ยากค่ะ นี่เป็นวิธีการปฏิบัติเบื้องต้น ที่ทำภาพมาให้ดูให้เข้าใจเพื่อการปฏิบัติที่ง่าย เมื่อเห็นภาพก็เข้าใจอธิบายไป ก็เข้าใจ เหลือแค่ท่านลงมือปฏิบัติกันก็แค่นั้น ใหม่ๆก็ต้องทำ ทำไมทำอย่างอื่นเราถึงทำได้ ทำไมการทำเพื่อให้สติตั้งมั่น เพื่อให้ความรู้สึกตัว มันตั้งมั่น เราต้องทำกันได้ค่ะ เรื่องง่ายๆ มันง่าย มันไม่ได้ยาก เพียงแต่เราให้ความสำคัญกับมันหรือเปล่า ถ้าเราให้ความสำคัญกับมัน ไม่มีอะไรที่ยาก รู้สึกตัวไปเฉยๆ รู้สึกโดยที่ไม่ต้องคิด รู้สึกโดยที่ไม่ต้องไปเพ่งไปจ้องว่าจะต้องรู้ส่วนไหน จะต้องเน้นอะไร จะต้องอะไร จะต้องไปรู้สึกตรงไหนก่อน ไม่ค่ะ ไม่ต้องคิดอะไรทั้งนั้น รู้สึกตรงไหน มันสัมผัสตรงไหนก็รู้สึกตรงนั้น รู้ไปเรื่อยๆ ลูดไปรู้สึกไป แตะพื้นรู้สึกไป กลืนน้ำลายก็รู้สึกไป เรียกว่ารู้สึกตัวทั่วพร้อม เพื่อให้สติตั้งมั่นที่กาย พอสติตั้งมั่นที่กายได้ ความคิดปรุงแต่งก็ทำงานไม่ได้ อย่าลืมนะคะ กิเลส ความโลภ ความโกรธ ความหลง เกิดจากความคิดปรุงแต่งจนเป็นอารมณ์ จนเกิดอารมณ์ อารมณ์ที่เราฝึกฝนบ่อยๆ กลายเป็นนิสัย กลายเป็นนิสัยของเรา เพราะฉะนั้นเรามาฝึกรู้สึกตัว ฝึกสติให้มันตั้งมั่นที่กาย อารมณ์ปรุงแต่งก็ทำงานไม่ได้ นี่แหละค่ะ วิธีการฝึกสติที่ง่ายและเร็ว อยู่ที่ตัวของท่านแล้วนะคะ ว่าท่านจะมีความพยายาม หรือเปล่า ถ้าท่านมีความพยายาม มีความมุ่งมั่นจริงๆ นิพพานมันอยู่ที่ตัวของท่าน มันอยู่ข้างในของท่าน มีคนมาบอกมาสอนท่าน มันเป็นโอกาสที่ดีที่สุดที่ท่านจะไขว่คว้าและรีบทำตาม เพื่อให้ถึงเป้าหมายที่ท่านปรารถนา ทุกคนสามารถเข้าถึงได้ ใครที่บอกว่าเข้าถึงไม่ได้ คนคนนั้นยังไม่ได้เข้าถึงอะไรหรอกค่ะ ใครก็ตามที่พูดว่า มนุษย์ธรรมดา ปุถุชนธรรมดาไม่สามารถเข้าถึงธรรมได้ คนที่พูด ไม่ว่าจะใส่เสื้อสีอะไร ใส่ ยูนิฟอร์มสีอะไร คนคนนั้นยังไม่เข้าถึงอะไร เพราะว่าถ้าเข้าถึงแล้วต้องไม่พูดแบบนี้ ถ้าเข้าถึงแล้วรู้แจ้งเห็นจริง จะต้องพูดในภาษาที่คนรู้แจ้งเห็นจริงเขาพูด การฝึกสติ เป็นบันไดก้าวแรกสู่การเข้าถึงธรรม เข้าถึงความจริง รู้แจ้งในความจริง เพราะฉะนั้นไม่มีอะไรยาก ขอให้ท่านทั้งหลายตั้งใจฝึกฝน อบรม ตัวเอง แรกๆก็พยายามหน่อย ถ้าฝึก จนมันกลายเป็นนิสัยแล้ว จนมันตั้งมั่นได้แล้ว รู้สึกตัวทั่วพร้อมเป็นแล้ว เราก็ไม่ต้องไปเดินค่ะ เพราะเรารู้สึกตัวเป็นแล้ว เราจะไปเดินทำไมคะ เมื่อรู้สึกตัวเป็นแล้ว หยิบจับอะไรมันเป็นสติได้หมด มือสัมผัสอะไรมันก็ รู้สึกตัว เรานั่งอยู่เราก็รู้สึกตัว เพราะเราไม่ได้ลอยตัวอยู่นี่ค่ะ เราหยิบจับอะไรเราก็รู้สึกตัว เรากินน้ำเราหยิบแก้วน้ำเราก็รู้สึกตัว เราจับช้อนกินข้าวเราก็รู้สึกตัว เราอาบน้ำเราก็รู้สึกตัว เพราะเราฝึกมาแล้วในเบื้องต้นเรารู้สึกตัวเป็นแล้ว เราทำอะไรเรารู้สึกได้หมด เราเดินอยู่เราก็รู้สึก เพราะร่างกายเรามันต้องแตะพื้นอยู่ตลอดเวลาค่ะ ถึงเรานั่งในรถมันก็ต้องนั่งที่เบาะมันก็รู้สึก เราขับมอไซค์อยู่เราก็ต้อง นั่งที่เบาะมอไซค์เราก็รู้สึก มือเราจับแฮนด์เราก็รู้สึก พอรู้สึกตัวเป็นแล้วมันง่ายค่ะ มันง่ายแล้วท่านจะคิดว่าอ๋อที่แท้การรู้สึกตัวเป็นแบบนี้เองเหรอ โอ้อยู่มาตั้งนานไม่รู้ ท่านจะถึงบางอ้อเองในขณะที่ท่านรู้สึกตัวความคิดท่านจะไม่ได้ทำงาน ถ้ามันแวบไปคิดท่านจะเป็นผู้เห็นเอง ท่านเท่านั้นจะเป็นผู้เห็นผู้รู้ ไม่ใช่คนอื่นค่ะ ก็ขอให้ทุกท่านตั้งใจฝึกฝนกันหน่อย เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง ไม่ใช่ประโยชน์ของคนอื่น เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองนะคะ ขอให้มีความมุ่งมั่นมีอิทธิบาทสี่ ถ้าท่านปรารถนาความพ้นทุกข์ ขอให้ท่านตั้งใจ ก็คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ